ที่รักตื่นได้แล้วสายแล้วค่ะ
เออกี่โมงแล้วครับ
โอ้ย8 โมงแล้ว ไหนว่ามีนัดกับลูกค้า
8 โมง ผมเรียกลูกค้าตอน9 โมง
อ้าว
โอ้ย
ไงอะ
โอ้ย
แล้วไหวปะเนี่ย
ไม่ไหวก็ต้องไหวอะครับ โอ้
เนื้ออกไก่หั่นลูกเต๋าชิ้นใหญ่พร้อมเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ก็พร้อม เห็ดหอมพร้อมพริกหยวกแดง ก็พร้อม แปะก๊วยหัวหอมต้นหอมน้ำมันพืชพร้อม ทีเด็ดเลยซอสปรุงรสสำเร็จรสพริกไทยดำของ King Kitchen เริ่มเลยดีกว่า
ที่รักเดี๋ยวผมไปคุยงานกับลูกค้าก่อนนะ อุ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยน่าทานจังเลยอ่ะ
แหมก็เห็นว่านอนดึกเลยทำอาหารบำรุงกำลังไว้ให้จะได้มีแรงไปทำงานค่ะ
อืม
อ่ะนี่ ซี่โครงหมูตุ๋นเกี๊ยมฉ่ายเกี๊ยมฉ่ายเนี่ยนะช่วยเพิ่มพลังงานส่วนแปะก๊วยเนี่ย
อืม
ช่วยบำรุงสมองแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย
อื
เหมาะกับคนนอนดึกไม่รู้เวลาดูบอลอยู่ได้เนี่ย
ม แหมบำรุงถึงขนาดนี้ไม่รักได้ยังไงจ๊ะ
รีบๆทานเลยค่ะเดี๋ยวสาย
ครับ อืม
ลองชิมสิ
น่าทานมากเลยนะเนี่ย
อร่อยไหม
อืม อร่อยอ่ะ อืม ทานซุปร้อนๆนี่มันแบบสดชื่นจริงเลยนะตัวเองนะ แล้วนี่ก็อร่อยนะไก่ผัดแปะก๊วยเนี่ย มาหามาเถอะ ส่วนผสมนี้มันมีอะไรอยู่ข้างในอะครับ
เนี่ยนะใส่แค่ sauce อเนกประสงค์พริกไทยดำของ King Kitchen เท่านั้นแหละ
อืม เรียกได้ว่าทำได้หลากหลายเมนูใช่ไหม
เยอะเลยแหละต่อไปเนี่ยนะจะทำให้ไม่ซ้ำเมนูเลยแหละแต่ละวันอะ
อืมดีเลย คืนนี้จะได้ลุยกันทั้งคืน
นี่จะดูบอลต่ออีกแล้วเหรอ
บอลน่ะไม่เท่าไหร่หรอกแต่อย่างอื่นสิ
บ้าคนเขาจะนอน
<laughs> ทำงานใจคิดมาก
กินเข้าไปเลยกินให้หมดเนี่ย
อืม
อร่อยใช่ไหม
อือหืออร่อยมาก
นี่ไงแปะก๊วยมีมะม่วงอีก
อืม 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 ทานซุปร้อนๆแล้วรู้สึกสดชื่นจริงๆเลยอ่ะที่รักไปแล้วนะ
ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ฟิตปังเลยอ่ะ
บ้าเดี๋ยวลูกค้ารอสายแล้วบ๊ายบาย